สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจ นะประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้สถานการณ์ของโลกกำลังเข้าสู่กระบวนการแตกหักและก็การเปลี่ยนแปลง นะฮะความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ ไม่ว่าจะเป็น สหรัฐอเมริกา นะครับอังกฤษฝรั่งเศส นะครับเวเนซุเอลานะครับไนจีเรีย แล้วก็เกิดภัยธรรมชาติในหลายๆประเทศอย่างอินโดนีเซียเป็นต้น นะครับการแตกหักครั้งนี้ก็เริ่มต้นและก็การเปลี่ยนแปลงเชิงภัยธรรมชาติตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ถึง 24 มีนาคมกำลังจะหนัก 20 มีนาคมก็จะเกิดปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติอีกรอบแน่นอนจะเป็นกระบวนการสุดท้ายสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับ ปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างฟิลิปปินส์ก็ลาออกจากศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC อย่างเป็นทางการหลังตูเตเต้โดนสอบ สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าฟิลิปปินส์ ออกจากการเป็นสมาชิกศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC อย่างเป็นทางการนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ปีที่ผ่านมา ICC ได้สอบสวนโครงการการกวาดล้างยาเสพติดของ ประธานาธิบดี โดริโก ตูเตเต้ นะครับที่มีการกล่าวหาว่าเป็นการสังหารหมู่ประชาชนนะ ตูเตเต้แก้ปัญหาด้วยการ ลาออกเลย <laughs> ไม่เป็น องค์กรของศาลโลกจบแค่นั้นนะฮะในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะกลยุทธ์ของฟิลิปปินส์ จีนเผยจับกลุ่มผู้ก่อการร้ายในซินเจียงได้ 13,000 คนนับตั้งแต่ปี 2014 สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าจำนวน หน่วยงานนะครับจีนที่ทำการจับกลุ่มคนร้ายได้ 13,000 คนในแคว้นซินเจียงทางตะวันตก ไกล นะฮะ นับตั้งแต่ปี 2018 รัฐบาลเปิดเผยบอกว่าในนโยบาย หนังสือนโยบายที่จะป้องกัน มาตรการการลดการปลูก ฝังนะแนวคิดอิสลามสุดโต่งอันเป็นที่ถกเถียงกันนะ คือปัญหาเรื่องของ อุยกูร์เนี่ยนะฮะ ที่แคว้นซินเจียงเนี่ยนะฮะมีปัญหากันมานานเพราะอุยกูร์เนี่ยเขาไม่ยอมรับการปกครองจะเป็นหนึ่งเดียวกับจีนจีนก็ไม่ยอมจนกระทั่งมีการตั้งกลุ่มกบฏเข้ามา กบฏอุยกูร์เนี่ยหรือว่ากระบวนการอุยกูร์ที่ว่าเนี่ยนะครับก็เคยหลบหนีเข้ามายังประเทศไทยถูกจับกุมในประเทศไทยเป็นชาวมุสลิม นะครับต่อมาก็แหกคุกหลบหนีแล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียมาเลเซียก็ปฏิเสธที่จะปล่อยตัวหัวหน้ากระบวนการเหล่านี้นะกลับประเทศนะโดยมหาเทโมฮัมหมัดบอกว่าไม่ควรจะมายุ่งกับคนเหล่านี้ นะฮะที่ผ่านมามาเลเซียก็ให้การสนับสนุนจาก กบฏอุยกูร์เหล่านี้แหละนะครับในรัฐซินเจียงนะครับ ในขณะที่สื่อสหรัฐอเมริกาแฉมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียตั้งทีมลับนะฮะปิดปากผู้เห็นต่างก่อนคดี คาชอกสกี้1 ปี สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่า New York Times นะครับรายงานบอกว่ากว่า 1 ปีก่อนการสังหารนักข่าวจามานคาชอกสกี้ นะครับ มหามกุฏราชกุมารโมฮัมเหม็ดซัลมานนะครับของซาอุดิอาระเบียทรงเห็นชอบนะฮะ ปฏิบัติการลับ ปิดปากผู้เห็นต่าง นี่ก็เป็น สื่อรายงานแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นการปราบกบฏ นะคนที่เห็นต่างเนี่ยภายในประเทศซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียเนี่ยปกครองโดยระบอบพระมหากษัตริย์ นะครับแล้วก็ต้องยอมรับนะฮะความเด็ดขาดของซาอุดิอาระเบียนะครับทำให้ประเทศนี้สงบมาได้แล้วก็เป็นประเทศที่มีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ นะครับโบอิ้งก้าวพลาดทางยุทธศาสตร์737 MAX นะครับทรัมป์ ควรต้องฉวยโอกาสทองจากเรื่องนี้นะครับ สื่อมวลชนก็รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับควรใช้อำนาจในตำแหน่งของเขาอย่างเต็มที่เพื่อไล่เรียงให้โบอิ้งต้องแสดงความรับผิดชอบต่อความมักง่าย และเป็นการครอบงำโดยไม่ยอมให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ รวมทั้งยังประกาศจุดยืนของทรัมป์เองในการต่อสู้กับการทุจริตฉ้อโกงนะครับในแวดวงอุตสาหกรรมที่ผ่านมาทรัมป์ก็พยายามจะขาย สินค้าขายธุรกิจของประเทศตัวเองพอเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นตอนแรกก็ยึกยึกยักยักว่าจะยังไม่ระงับตอนหลังก็ต้องระงับตอนนี้ก็ระงับไปทั่วโลกซึ่งตอนนี้ก็จะผลิตซอฟต์แวร์ขึ้นมานะฮะ ชุดใหม่ภายในระยะอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเพื่อที่จะไปให้ กับสายการบินเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะให้ใช้เครื่องบิน Boeing Max นะ737 Max เนี่ยต่อไป นะครับภัยธรรมชาติยังคงเกิดขึ้นนะครับภัยธรรมชาติที่ปาปัวนิวกินีนะครับ น้ำท่วมนะดินถล่มตายอย่างต่ำ58 คนนะอีเหนาอินโดนีเซียก็ ชี้เป็นการทำลายป่าหวั่นยอด เสียชีวิตพุ่ง สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเกิดเหตุน้ำท่วมนะฮะและก็ดินถล่ม ฝนตกลงมาอย่างหนักในปาปัวจังหวัด ตะวันออกของอินโดนีเซียทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย58รายแล้วก็ต้องอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ 4,000 คน นะครับทางการอีเหนาก็คาดเดาว่ายอดผู้เสียชีวิตจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนื่องจาก <coughs> เจ้าที่นะครับไม่สามารถที่จะ เข้าไปถึงพื้นที่ประสบภัยได้ ในหลายๆจุด นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและผมเรียนย้ำภัยธรรมชาติกำลังเกิดขึ้นเอาภัยธรรมชาติเกิดขึ้นกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับการเปลี่ยนแปลงภัยธรรมชาติการแตกหักการล้มตายของคนเสียชีวิตจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นถี่ในระหว่างนี้ โค้งสุดท้ายกำลังทิ่มตรงแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์ของโลก นิวซีแลนด์ทยอยคืนศพให้กับครอบครัวทำพิธีนะครับกระทุ้งบริษัทไฮเทคแจงไลฟ์สดสังหารหมู่นะ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าผู้นำนิวซีแลนด์รอฟังคำตอบจาก Facebook แล้วก็บริษัทโซเชียลมีเดียอื่นๆกรณีที่มีการไลฟ์สดกรณีกราดยิงนะฮะ มัสยิด2แห่งมีผู้เสียชีวิตถึง50ราย แล้วก็ขณะเดียวกันทางการนิวซีแลนด์นะครับเริ่มส่งศพผู้เสียชีวิตในครอบครัวไปประกอบพิธีแล้วในวันอาทิตย์ แล้วก็มีอยู่รายหนึ่งนะฮะก็ปรากฏว่าไปล่อมือปืนนะฮะ ไปล่อมือปืนไม่ให้ไปเข้าไปอีก โบสถ์หนึ่งโบสถ์ที่2ปรากฏว่าคนนี้ก็ได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่เลย นะครับ ในขณะที่สื่อนอกเนี่ยรายงานนะฮะบอกว่าน่าชื่นชมนะครับสื่อนอกรายงานคนไทยต่อแถวนะครับโหวตเลือกตั้งล่วงหน้า สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้มีสิทธิ์นะในประเทศไทยจำนวนหลายร้อยคนนะรวมตัวกันที่บริเวณหน้าคูหา สุดคึกคักผู้ใช้สิทธิ์ส่งเสียงรอลงเสียงมานานนะครับด้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ เดินทางมาหย่อนบัตรเช่นกันนักวิเคราะห์ชี้ ไม่ใช่ เป็นคำตอบนะ คำว่าไม่ใช่เป็นคำตอบของประเทศไทยบอกว่าการเลือกตั้ง จะไม่แก้ปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานที่ไทยได้เผชิญเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ไม่มี การแสดง ประชามติ ทั้งทางสังคมอย่างแท้จริงเกี่ยวกับ พื้นฐานของความชอบธรรมทางการเมือง นะฮะนายแมตต์วิลเลอร์นะครับนักวิเคราะห์อาวุโส ด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประจำกลุ่ม วิกฤต ระหว่างประเทศเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นนะต่อ ABC News บอกว่าการเลือกตั้ง เป็นเพียงแค่บทบาทมหากาพย์นะฮะวิกฤตทางการเมืองไทย มากกว่าบทสุดท้ายที่จะเห็นนะครับถึงตอนจบ ทางนี้สำนักข่าว AFP นะครับทิ้งท้ายบอกว่าในการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมายังคงมีความหวัง นะสู่การเปลี่ยนแปลง โดยมาร์คบูพลานะครับวัย 53 ปีได้กล่าวสัมภาษณ์กับ AFP ว่า มาโหวตในวันนี้ด้วย หวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นะฮะนั่นก็เป็นความเชื่อของฝรั่งฮะฝรั่งก็บอกว่า ไทยเลือกตั้งก็ไม่ใช่เป็น ทางออก การเลือกตั้งไม่ใช่ทางออก นักวิเคราะห์เชื่อนะวิเคราะห์ต่างชาติเขาเชื่อแบบนั้นว่าไม่ใช่ทางออกของประเทศไทย แล้วก็ไม่สามารถนำพาประเทศเข้าสู่พ้นจากวิกฤตได้ ก็จริงของเขาอันนี้ก็เรื่องจริงเขาอันนี้ก็พูดจริงๆมันก็เป็นจริงๆเลือกตั้งไม่ใช่ทางออกในสถานการณ์ปัจจุบันและสุดท้ายประเทศก็ยังคงจะเข้าสู่วิกฤตและวิกฤตหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป นะครับกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียนะครับเข้ายึดค่ายไอซิสได้บางส่วนแล้ว นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากลุ่มนักรบสหรัฐอเมริกานะที่สหรัฐอเมริกาหนุนหลัง เข้ายึดนะฮะหลาย ตำแหน่งในพื้นที่สุดท้ายของกลุ่มรัฐอิสลามในภาคตะวันออกของซีเรีย ร่วมเปิดเผยนะครับเมื่อค่ำหลังจากกระหน่ำยิงโจมตีพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ใกล้ชายฝั่งแม่น้ำยูเฟรติสนะครับก็ปรากฏว่ายึดได้คืนแล้วนะฮะก็มียังบางกลุ่มยังสู้อยู่ นะครับในขณะที่ท่าทีของสหรัฐอเมริกาสหรัฐปฏิเสธที่จะมีการทิ้งทหารจำนวน 1,000 นายไว้ในซีเรียก่อนถอนกำลัง สำนักข่าว AFP รายงานว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาปฏิเสธข่าวที่ว่าสหรัฐตั้งใจจะทิ้งทหารเกือบ 1,000 นายนะครับไว้ในซีเรียและเสริมว่าแผนนี้จะเหลือทหารไว้จำนวน200 นายยังคงไม่เปลี่ยนแปลง นะครับที่ผ่านมาตอนแรกสหรัฐเนี่ยก็จะไม่เอาทหารไว้เลยนะครับจากการถอนกำลังของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แต่ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะกลุ่มกบฏในซีเรียว่าง่าย <coughs> นะครับ ก็ขอ นะที่รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐกลุ่มไอซิสที่รับการ สนับสนุนจากฝั่งสหรัฐก็บอกว่าต้องอยากจะให้มีกำลังทหารคงไว้นะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็จะอยู่ในประเทศนี้ได้อย่างลำบาก สหรัฐก็ตัดสินใจทิ้งทหารไว้จำนวน200นาย นะครับจากเดิมบอกว่าจะเพิ่มเป็น 1,000 นายแต่ก็จะขอเพิ่มเป็น 3,000 สหรัฐก็ทิ้งไว้ 2,000 นาย200 นาย 200 นายเนี่ยทำไมสหรัฐต้องทิ้งไว้ นะครับก็เป็นการอ้างว่าเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางเสถียรภาพในซีเรียก็คือว่า อย่างน้อยก็มีทหารกลุ่มนี้ไว้เพื่อกดดัน จริงก็เป็นทหารหมู่น้อยนะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะตอนนี้ อาซาสนะครับก็สามารถเอาชนะสงครามในซีเรียได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย สถานการณ์ทั่วโลกกำลังขนาดนี้ที่เราเห็นนะกำลังเกิดการแตกหัก การเปลี่ยนแปลงการล้มตายของคนเสียชีวิตจำนวนมากการปะทะกำลังเกิดขึ้น นะครับนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงถ้าไปมองจากโลกแล้วมาดูในประเทศไทยเรากำลังเห็นว่าประเทศไทยก็กำลังเข้าสู่โหมดสุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ